ปิดฉากชีวิตคู่ดาราสาวยอมรับแยกทางสามีกลับมาเป็นโสด หลังลือกันมาสักระยะว่าขาเตียงของดาราสาวเจ้าแม่การออกกำลังกายอย่างเบเบ้ธัญชนกกับสามีหักโค่นลงแยกทางเลิกลากันซะแล้ว แต่ฝั่งของเบเบ้ก็ยังไม่ออกมาพูดถึงแต่อย่างไร กระทั่งล่าสุดเบเบ้ได้ออกมายอมรับแล้วว่าได้แยกทางกันจริง ถามถึงสถานะของเราก่อนหน้านี้มีข่าวลือแต่ยังไม่ได้ยินจากปากเรา ก็ประมาณนั้น กลับมาโสด ใช่ค่ะ เกิดอะไรขึ้น มันก็เป็นมาเรื่อยๆ เราเป็นคนโอเคกับทุกสิ่งก็เลยเหมือนไม่ได้คุยไม่ได้ปรับความเข้าใจอย่างจริงจังจนเริ่มมีการละเลยกันบ้างจนวันหนึ่งมันก็เป็นแบบนี้ แต่ถึงจะเลิกลากันแต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมีทำธุรกิจที่ทำร่วมกันอยู่ และตอนนี้แฮปปี้กับชีวิตโสดมากๆ